มาดูเสน่ห์ของฟาร์มผสมผสานครับ ช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงนี้บอกได้เลยครับว่า เกษตรผสมผสานที่หลากหลายถือว่าเป็นทางออกครับเป็นทางออก ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรมีอาหารอย่างน้อยมีอาหารในครัวเรือนครับ มีอาหารในครัวเรือน ซึ่งที่คอกก็ปรับใช้ครับ ก็ปรับใช้คอกวัวซึ่งคอกวัว เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆดูคอกวัวครับดูคอกวัว ว่าเขามีความพิเศษตรงไหน <laughs> คอกวัวกินได้อ่าบอกได้เลยว่าคอกวัวกินได้การออกแบบคอกวัว ก็จะเป็นเพิงหมาแหงนสอง สองช่วงครับดูนะครับว่า ช่วงแรกนี้ก็เป็นที่อยู่ของน้องๆครับของน้องๆวัว เป็นสวรรค์ของน้องๆวัว แล้วก็ส่วนที่อยู่หน้าคอกอ่ามาดูครับ จุดเด่นก็คือส่วนที่อยู่หน้าคอก ตรงนี้ครับ ปรับมาใช้เป็นที่เลี้ยงไก่ไข่ครับเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งการเลี้ยงไก่ไข่นั้น หลักๆนั่นก็คือหัวอาหารสำเร็จรูปนั่นแหละครับแต่สิ่งที่ทางคอกใช้เสริมให้เขาครับช่วงนี้กินเต็มที่เลยครับอ่าเป็นรางวัลให้เขาไข่ถือว่าไข่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับวันหนึ่งได้ประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบใบวันนี้ เริ่มไข่เต็มที่เข้าวันที่สามที่สี่แล้วครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักสามสิบเอ็ดสัปดาห์ครับไก่ชุดนี้เป็นไก่สาว นอกจากจะให้ครับ ให้อาหารครับให้อาหารสำเร็จรูป ครับที่มาพร้อมกับตอนที่เราสั่ง ไก่แม่พันธุ์เข้ามา ครับไก่สาวพร้อมไข่ แล้วก็สิ่งที่เราเสริมให้ครับ ช่วงนี้ให้เลยครับตัวละขีดครับตัวละประมาณร้อยกรัมแล้วเสริมตัวนี้ครับอ่าดูครับ ที่คอกนั้นจะเลี้ยงไว้เยอะเลย ก็คือหนอนแมลงวันลายครับนี่ครับ จะเสริมหนอนแมลงวันลายให้ครับช่วงบ่ายๆครับ ช่วงบ่ายๆนี้จะเสริมหนอนแมลงวันลายเขาชอบมากๆครับ เขาชอบมากๆเสริมหนอนแมลงวันลายให้เลี้ยงไว้ ฝั่งโน้นเต็มครับเป็นโรงเรือนเลี้ยงหนอนนี่ครับหนอนชุดนี้นี่ครับ ไข่ดีมากๆครับบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าหนอนแมลงวันลายกับไก่ไข่เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลย ครับเข้ากันมากๆครับ ครับเรา ปกติให้เขาช่วงบ่ายครับ <laughs> ให้เขาช่วงบ่าย ครับให้เขาช่วงบ่าย ครับจะให้เขาช่วงบ่าย ครับ จะเสริมหนอนเป็นรางวัลให้ครับ <laughs> เป็นรางวัลให้ช่วงบ่าย ครับให้กินเขากินดีมากครับหนอนแมลงวันลายเนี่ยกินดีมากๆเลย แล้วไข่ดีด้วยจะบอกให้เลยนะครับเพื่อนๆครับ กินดีไข่ดีครับกินดีไข่ดี เลี้ยงเอาไว้ครับกินดีไข่ดี ครับอันนี้แยกมาให้เขาวันละกระบะครับ <laughs> วันละกระบะ ครับครับเป็นรางวัลให้ครับ เป็นรางวัลให้ หนอนแมลงวันลายครับก็ถือว่าเป็นอาหารลดต้นทุนด้วยครับไม่ใช่ลดต้นทุนอย่างเดียว ทำให้น้องๆไก่เรานี่ไข่ดีครับไข่ดี บอกได้เลยว่าไข่ดีมากๆหนอนแมลงวันลายครับ ก็บางทีมีเยอะก็ให้เป็นกำเลยครับ <laughs> กินดี กินดีไข่ดีสุขภาพดีครับไข่ดีมากๆแล้วไข่แดงเยอะครับไข่แดงเยอะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบอกได้เลยครับว่าเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน เช้าๆครับเราเก็บไข่ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงก็จะเก็บครับเก้าโมงสิบโมงเก็บไข่ เอาไปต้มเอาไปเจียวเอาไปทอดแล้วก็แบ่งขายครับขายดีครับบอกได้เลยครับว่า เลี้ยงแค่นี้ครับ วันละสองแผงครับ <laughs> วันละสองแผง ขายบ้างแจกบ้างครับช่วงนี้ <laughs> คุณยายครับให้เขาไปชิมครับเอาไปทำบุญด้วยครับอ่าเอาไปทำบุญให้หลวงพ่อที่วัด ต้มไปทำบุญครับ เห็นไหมครับว่านี่คือ เกษตรผสมผสานครับเกษตรยั่งยืนที่เน้นใช้วัตถุดิบที่เกิดขึ้นในแปลงครับ ครับเศษขนุนเห็นไหมครับเศษขนุนเศษผลไม้เศษมะม่วงที่ได้มาครับ ต้นกล้วยกล้วยเอ่ยเอามาเลี้ยงหนอนแมลงวันลายครับอันนี้เป็นกระบะครับอันนี้ยกมาสำหรับมื้อนี้ครับอ่า เป็นอาหารเสริมน้องไก่วันนี้ครับ เป็นอาหารเสริมน้องไก่วันนี้ ก็ให้กินตัวหนึ่งก็ประมาณสักหยุบหนึ่งครับ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ตัวต่อมื้อต่อวันครับให้กินช่วงบ่ายแล้วก็เสริมครับที่ข้อนี้จะเสริมกล้วยสับหยวกสับ หญ้าหวานสับครับช่วงบ่ายๆเป็นรางวัลให้เขา นั่นก็คือ เลี้ยงง่ายๆครับ เลี้ยงง่ายๆที่นี่ ก็หนึ่งให้เขามีน้ำกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จะเสริมวิตามินให้ครับเป็นวิตามินสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับวันศุกร์ก็จะใส่วิตามินเสริมให้ แล้วก็ให้อาหารไก่ไข่ ตัวหนึ่งก็วันละขีดครับแล้วก็เสริมให้ช่วงเช้าครับเสริมหนอนแมลงวันลายช่วงบ่ายๆครับช่วงบ่ายๆแล้วก็เสริมหนอนแมลงวันลายให้ เป็นวิตามินครับเสริมหนอนแมลงวันลายชุดนี้ให้ซึ่งในหนอนแมลงวันลายเขามีโปรตีนกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยครับว่า มีโปรตีนกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมันที่เป็นประโยชน์ครับ ครับกรดลอริกโอเมก้าสามหกเก้าซึ่งช่วยให้ไก่เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีไข่ดี และก็เปลือกหนอนตัวนี้แคลเซียมสูงครับ แคลเซียมสูง ที่ทำให้น้องไก่เรานั้นเอาไปสร้างเปลือกไข่ได้ดีครับ สร้างเปลือกไข่สร้างไข่ได้ดี บอกได้เลยครับว่าไข่ดีมากๆครับ จะฝากเพื่อนๆเลยนะครับว่าเราใช้หัวอาหารอย่างเดียว บางทีไก่อาจจะไข่แค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเผลอๆประมาณสัก สี่สิบ ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดเราบำรุงด้วยหนอนครับ อาหารข้นบำรุงด้วยหนอนแมลงวันลายอย่างเงี้ยครับ เผลอๆไข่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรองได้เลยครับว่าไข่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่คุณภาพดี ไข่แดงเยอะ ครับ เลี้ยงครับ หนอนแมลงวันลายเลี้ยงง่ายครับ ทำโรงบิน เพาะเลี้ยงแล้วก็ใช้เศษอาหารครับ เศษอาหารไม่ว่าเป็นขนุนครับ ขนุนที่เน่าเสีย เอ้า ขนุนที่เน่าเสีย มะม่วง กล้วย เศษอาหารครับ เรามาเลี้ยงครับ <laughs> เอามาเลี้ยง พอได้หนอนในระยะประมาณสักช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันครับ ก็เป็นระยะที่เหมาะสมครับ เป็นหนอนกึ่งขาวกึ่งดำเนี่ยเหมาะที่สุดครับ สำหรับเอามาเสริมให้น้องๆไก่ไข่ของเรา นี่ครับ เป็นระยะที่เหมาะที่สุดช่วงนี้ ให้กิน ปกติให้กินตัวหนึ่งก็ประมาณหยุบหนึ่งครับ หยุบภาษาอีสานครับ หยุบก็คือน้อยกว่ากรัมสักหน่อยนึง น่าจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ตัวครับ ต่อมื้อ ต่อวัน ต่อไก่หนึ่งตัวของเราครับ ให้กิน ให้กินช่วงประมาณสักเที่ยงครับ ช่วงบ่าย เพราะเช้าก็ให้กินหัวอาหารก่อน ครับ งั้นช่วงบ่ายก็จะมีหนอน มี หญ้าหวานสับ ใบกล้วยสับ หยวกสับครับ เสริม ครับ นี่เป็น และคอกตัวนี้จะได้รับแสงช่วงเช้าครับ รับแสงช่วงเช้าวันไหนแดดแรงลมแรงเราก็เอาสแลนลง ง่ายๆครับ เลี้ยงง่ายๆ แล้วก็เปิดให้เขารับแสงช่วงเช้า ครับ วันนี้ครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ ครับ นี่ก็เป็นสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ การสร้างแหล่งอาหารในครัวเรือน สร้างรายได้เสริม ชุดนี้เลี้ยงอยู่ห้าสิบมีอยู่ห้าสิบแปดตัวครับ ตายไปสองครับ <laughs> เอามาตายไปสอง สร้างมาหกสิบ ตายไปสองเหลือห้าสิบแปด ไข่เยอะครับวันนี้ วันนี้น่าจะไข่เกือบ บอกได้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ เข้าสัปดาห์ที่ประมาณสาม สามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ด ครับเขาก็อยู่เป็นเพื่อนกันกับน้องวัวครับ เห็นไหมครับ คอกวัว หลักๆก็คือน้องวัวนี่แหละครับ ก็มีไก่เป็นเพื่อน ครับท้องหมดแล้วครับ วัวชุดนี้ เป็นวัวสาว ท่านไหนที่สนใจอยากจะมาดูครับ มาแบ่งมาดูได้เลยครับ มาดูได้เลย มาดูเสน่ห์ของ คอก ครับ ของการเลี้ยงวัว ควบคู่การเลี้ยงไก่แบบผสมผสาน ครับเลี้ยงไก่ไข่ก็เน้นใช้หนอนปลูกกล้วยครับเห็นไหมครับว่าข้างๆข้างๆคอกวัวจะเป็นสวนกล้วยทั้งหมดงามบ้างไม่งามก็ไม่เป็นไรครับ เน้นเอาใบมาสับให้น้องงัวเสริมให้น้องไก่ ครับเป็นการลดต้นทุน ให้กับเกษตรกรเราครับครับเห็นไหมครับเช้าๆเดี๋ยว มา เยี่ยมชมมาดูคอกกัน ดูความลงตัวความสมบูรณ์ของคอกกัน ครับเป็น คอก ก็ให้มีครบครับซองปฏิบัติการ เดี๋ยวไปชมส่วนอื่นกันครับดูคอกวัว ดูน้องๆไก่ครับเลี้ยงหนอนให้เขาแล้วไปดูส่วนอื่นกัน ว่าที่คอกนั้นมี มีอะไรดีบ้างครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู วันนี้ครึ้มครับวันนี้ท้องฟ้าครึ้มเลย นี่ครับว่าที่สวนจุดไหนว่างก็จะลงกล้วยเอาไว้ ลงกล้วยทำแปลงหญ้าครับเป็นเกษตรผสมผสานครับก็ประยุกต์ใช้หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ ครับ เน้นให้มี พูดง่ายว่าของกินครบครับที่นี่ นะครับกระถินก็มีกินกับส้มตำน้ำพริก ครับมีพวกทิวกล้วย เอาไว้เป็นอาหารในครัวเรือนครับ กินผลกินเหลือก็แบ่งไก่แบ่งงัวแบ่งหนอน ใบต้นก็สับให้วัวให้ไก่ ครับ อันนี้เป็นแปลงหญ้า นี่ปีปากช่องครับเพิ่งตัดไป ปลูกแล้วก็ตัดครับสูงประมาณสักสามเกือบสามเมตรเลยครับแปลงนี้สูงมากๆครับเพิ่งตัดไป ตัดสับให้ น้องงัวครับ ตัดสับให้น้องวัว ก็ท่านไหนที่มีเวลาครับแนะนำ นี่ปีปากช่องครับ จะได้เนื้อหญ้าค่อนข้างเยอะครับ เวลาเรา ตัดไหมครับประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกขึ้นมา ใส่ยิ่งใส่ปุ๋ยครับใส่ขี้วัวใส่ขี้ไก่เข้าไปโตไวครับ โตไว ได้ตัดเร็ว เดี๋ยวจะพาเดินชมครับ ก็มีครบครับที่โคราชห้วยแถลงมีทั้งส่วนที่แบ่งทำนาครับ แปลงนี้ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับแบ่งทำนา แบ่งเลี้ยงวัวประมาณแปดไร่ครับทำแปลงหญ้า ก็มีส่วนที่เป็นสระน้ำครับอยู่ด้านนู้นครับสระน้ำต้นหญ้าบังอยู่ ครับต้นหญ้าบังอยู่ เป็นสระน้ำครับ เป็นสระน้ำสำหรับเป็นน้ำต้นทุน สูบมารดหญ้าครับช่วง ฝนทิ้งช่วงหรือหน้าแล้งเราก็จะใช้น้ำจากบ่อนี่แหละสูบขึ้นมา ครับนี่เป็นหญ้า เนเปียปากช่องครับ เนเปียปากช่อง โซนนี้ ยังไม่สูงเท่าไหร่ครับก็เลยยังไม่ได้ตัด แต่พวกนี้ตัดเรียบร้อยครับตัดสับ ก็ ครับก็เป็นเสน่ห์ของ อาชีพเกษตรครับบอกได้เลยครับว่าเน้นเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ อย่าไปทำเชิงเดียว อย่าไปทำนาอย่างเดียวครับเลี้ยงวัวก็อย่าเลี้ยงวัวอย่างเดียว ทำอย่างอื่นผสมผสานไม่เป็น ปลูกพืชผัก ของกินได้แล้วเดินแหวกดู <laughs> พาเพื่อนไปดู นะ ครับสูงครับอันนี้เห็นไหมครับว่าต้นเพื่อนๆไหนอยากจะได้ท่อนพันธุ์มาดูนะครับในเปียปากช่อง อันนี้ ตอแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดครับตั้งแต่ปลูกมากะจะไว้ทำพันธุ์ ลำต้นสูง เพื่อนๆที่อยากจะได้พันธุ์ก็มาดูครับมาแบ่งเอา มาดูมาแบ่งเอา มาเอาท่อนพันธุ์ไป ครับ อ้าวมีหญ้าหวานด้วยอันนี้หญ้าหวานอิสราเอลครับ หญ้าหวานอิสราเอล อ้าวไปดูสระน้ำกันครับ ก็เป็นความสมบูรณ์วันนี้ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมแปลงที่โคราชห้วยแถลงครับ เป็นแปลงที่มีความเขาเรียกว่า ลงตัวสมบูรณ์ครับ จะทำครบทุกอย่างที่นี่ ทั้งส่วนที่ เป็นแปลงนา เป็นแปลงนาเป็นสระน้ำ เป็นพืชสวนพืชไร่ ครับดูเสน่ห์ครับ ดูระบบน้ำจะใช้ไดโวอ่าครับที่นี่ใช้ไดโว สูบน้ำขึ้นไป ลดหญ้าช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ครับก็จะมีระบบตัดครับในเคสที่ น้ำเรา เวลาสูบไปเผื่อไม่มีใครเปิดหรือสายยางพับ ครับเขาจะตัดเอง เป็นการ save ปั๊มเราครับไม่ปั๊มพัง ครับเป็นระบบเขาเรียกว่าสวิตช์แรงดันครับตัวนี้จะติดเอาไว้ชุดหนึ่ง ป้องกันไม่ให้ ปั๊มน้ำเรา เสียหายครับ เสียหายกรณีที่เราไม่ได้เปิดน้ำ ครับดูเสน่ห์ครับนี่คือ ซึ่งแถวโคราชประมาณสักเดือนกรกฎาครับช่วงเดือนกรกฎาถึงจะลง ลงมือทำนาอย่างจริงจังช่วงนี้ก็ให้วัวกินหญ้าก่อนครับ จะปล่อยวัวลงมากินหญ้า ในทุ่งนาก่อน เดี๋ยวค่อยไถ แล้วค่อยทำนาเห็นไหมครับว่านี่คือสระน้ำครับ <laughs> สระน้ำประมาณสักสองไร่ครับตัวนี้ บัว เป็นบัวแดงครับแกงอร่อยครับบัวแดงแกงอร่อย กินสดก็ได้แกงก็อร่อยครับ ท่านไหนที่อยากจะได้พันธุ์ก็มาดูครับเยอะเลย เยอะมากๆแน่นสระเลย ทำให้น้ำใสดีครับบัวแดง เสริมทำให้ทิวทัศน์สวยงามน้ำใส ปลาก็อยู่ดีครับที่นี่ สูบไปใช้ได้เลยนี่คือเสน่ห์ครับ เสน่ห์ของบอกได้เลยว่าเป็นแปลง เกษตรทฤษฎีใหม่แบบประยุกต์ครับให้มีความสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ แล้วก็ความถนัดของเราครับ เราชอบวัวเราก็เพิ่มแปลงหญ้าเข้าไป แล้วก็เสริมส่วนที่มีประโยชน์ สำหรับตัวเกษตรกรเองครับไม่ว่าจะเป็นสวนกล้วย พืชผักสวนครัว ขนุนมะม่วง กินเหลือก็มาเลี้ยงหนอน <laughs> กินเหลือก็มาเลี้ยงหนอนหนอนก็มาเลี้ยงไก่ไข่ครับ เก็บไก่เก็บไข่ได้ก็เอาไปกินในครัวเรือนแบ่งปันให้ญาติพี่น้องเอาไปทำบุญที่วัดแล้วก็ขายครับ ขายทำรายได้ นิดๆหน่อยๆพอได้ค่าน้ำมันตัดหญ้า ก็เป็นเสน่ห์ครับ เป็นเสน่ห์ของ การใช้ชีวิตครับของเกษตรกรปลาเยอะครับที่นี่ ปลาธรรมชาติค่อนข้างเยอะเลย ปลาซิวปลาช่อน ครับปลาซิวปลาช่อนมีปลากดปลากระแยงด้วยครับปลาขยงที่นี่ ครับเป็น ปลาธรรมชาติที่เข้ามาก็ไม่ว่ากันครับ ดีหมดครับขอให้มีปลา <laughs> นี่ก็เป็นสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เป็นเสน่ห์ของท้องทุ่ง ครับเป็นเสน่ห์ของ การทำเกษตรแบบผสมผสานให้มีครบครับ ให้มีครบทุกอย่างที่ จะสร้างเขาเรียกว่าความมั่นคงความยั่งยืนทางอาหาร และรายได้ให้กับตัวเรา ครับให้กับครอบครัว ครับ ที่นี่ก็จะเน้นเป็นแผงไม้ครับที่กั้นคอก เป็นแผงไม้แล้วก็มีช่องสำหรับให้เราเข้าออกได้ง่ายครับตรงนี้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมครับ พี วี ซี เห็นครับ พี วี ซี สีดำก็ได้ครับดูเข้ากับพื้นที่สีดำสีน้ำเงินได้หมด แล้วก็ ซีลด้วยปูนซีเมนต์อย่างนี้ครับใช้ทนใช้นาน นี่คือลักษณะเด่นของคอกที่ห้วยแถลงก็จะเน้นใช้ เหล็กแป๊บครับเหล็กแป๊บ ครับก็มีสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ เล่าสู่เพื่อนๆฟัง มีสิ่งไหน ใหม่ดีแปลกดีก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันไปครับที่นี่ หน่อกล้วยพันหญ้าถ้าอยากได้ก็แวะมาดูครับ แวะมาดู แวะมาแบ่ง เอาไปสร้างเขาเรียกว่าสร้างแหล่งอาหารให้กับเด็กๆของเรา สร้างแหล่งอาหารให้กับครอบครัวของเราครับ สร้างความมั่นคงยั่งยืนสร้างพลังใจไปด้วยกัน ก็มีสิ่งดีก็มาเล่า เล่าสู่เพื่อนๆฟังครับผ่านช่องน้ำดีวิถีพอเพียงครับผ่านช่องน้ำดี วิถีพอเพียง